Nerd Review
Ladies and gentlemen, here's Elvis Presley.
เป็นการกลับมาอีกครั้งของบาสเลอร์มานนะฮะกับเอลวิสนะอัตชีวประวัติของเอลวิสเพสลีย์นะครับผมนำแสดงโดยออสตินบัตเลอร์นะฮะแล้วก็ทอมแฮงค์
ครับผม ครับ ครับ
นะครับ
ทอมแฮงค์ต้องพูดถึงด้วยนะฮะถือว่าเป็นตัวละครสำคัญนะฮะก็คือตัวละคร Colonel ทอม
ผู้การทอมปาร์เกอร์
อยู่ดีลืมอยู่ดีลืมนามสกุลทอมปาร์เกอร์เรื่องราวของเอลวิสนะครับที่นำเสนอเรื่องราวตั้งแต่สมัยยังคงเป็นเด็กเจอความรักแรกกับดนตรีอ่ะนึกออกไหม
ผู้การ ครับ ครับ
ความรู้สึกของการอยากเป็นศิลปินนักร้องอ่ะมันคือความรู้สึกยังไงอย่างเงี้ยแต่หลักๆ focus point ที่อยู่ในเรื่องราวของเอลวิสเนี่ยก็คือการโฟกัสตั้งแต่ช่วงเวลาเขาเข้าสู่วงการแรกๆเลยก็คือการเริ่มต้นจากการไปอัดเสียงอัดบันทึกเสียงตอนนั้นก็คือมีเขาเรียกมีแผ่นเสียงอะเนาะขายในหมู่คนในระดับหนึ่งอ่ะคนอาจจะยังจำกัดวงความรู้จักกันอยู่อะไรเงี้ยแต่เป็นศิลปินดาวรุ่งที่มีบางสิ่งที่น่าจับตามองโดยเฉพาะเรื่องของวิธีการร้องเพลงที่มันน่าตื่นเต้นนะฮะในฐานะของคนที่เป็นคนขาวแต่ร้องเพลงที่มันออกแนวโซลออกแนวคนดำเนี่ยแหละ conflict เนี้ยมันทำให้ตัวละคร
มีเอกลักษณ์
เกิดความน่าสนใจขึ้นมาแล้วไปเตะตาตัวของผู้พันทอมพาร์เกอร์ที่แสดงโดยทอมแฮงค์นะฮะซึ่งก็ตอนนั้นก็คือเป็นเหมือนกับผู้จัดการวงดนตรีวงหนึ่งแล้วก็จัดงานเหมือนกับเดินสายไปตามงาน
อ๋อฮะ
carnival ต่างๆอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไปเจอเขาเรียกว่าเพชรเม็ดงามเป้งๆนะฮะที่แบบว่าไอ้เหี้ยกูเห็นหมอนี่ มึงต้องเป็นคนของกูกูที่ก็จะเป็นผู้จัดการมึงกันแหละพูดง่ายๆนะฮะก็นำพาให้2คนเนี้ยได้มาเจอกันและเดินทางไปในเส้นทางสายดนตรีที่เต็มไปด้วยขวากหนามอุปสรรคแม้ว่าในแง่ของความเป็นจริงแล้วอ่ะเอลวิสจะดังไวมากดังเร็วมากด้วยเอกลักษณ์ด้วยความโดดเด่นของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่อุปสรรคขวากหนามที่เกิดขึ้นก็คือทั้งในแง่ของสิ่งที่ตัวตนเอลวิสเป็นกับยุคสมัยนั้นที่เขาไม่ยอมรับก็เรื่องหนึ่งเรื่องที่สองคือตัวของผู้จัดการเนี่ยก็ไม่ได้หวังดีกับเอลวิสขนาดนั้น
นี่คือเรื่องย่อเอาแค่นี้
ประมาณนี้ละกันมาสู่การรีวิวเลยนะจ๊ะก็ดีงามมากดีงามมากจริงจะเรียกว่าเป็น
หนังเป็นยังไงบ้าง จริงเหรอฮะ
best of musical of the year ได้ไหมส่วนตัวผมมองว่าก็ให้ได้นะคือถามว่าหนังเรื่องนี้
มัน musical ไหม
คือ
มัน musical เยอะไหม
เอาจริงๆนะส่วนตัวผมพูดอย่างนี้นะมันไม่ใช่หนังที่ใช้เพลงขับเคลื่อนในการบอกเล่าเรื่องราว
อืม
เพราะว่าโดยหลักๆแล้วมันคือ biography และ biography เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับหนังแบบ musical จริงๆที่เขาใช้เพลงในการบอกเล่าเรื่องราวนึกออกไหม
อืม คล้ายๆมูแลงรูทไหม
มูแลงรูทมันจะยังมีเส้นเรื่องที่มันใช้เพลงบอกเล่าอยู่แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่อันเนี้ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นมุมของการใช้เพลงเป็นเหมือนกับตัวส่งแค่ในแง่ของความ famous ของตัวเอลวิสแล้วก็ในแง่ของสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลายุคต่างๆยุคสมัยต่างๆที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ใช้เพลงเนี้ยเป็นเหมือนกับตัวให้เห็นว่าไอเพลงเนี้ยมันโด่งดังในช่วงเวลานี้นะแล้ว Conversation อะไรอย่างเงี้ยหรือกระทั่งอะไรนะ
เออ
I can't help falling in love with you อะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ตรงนั้นในการบอกเล่าช่วงเวลาซะมากกว่านะครับแต่ในขณะเดียวกันในแง่ของเส้นเรื่องจริงๆอ่ะมันคือการเล่าเรื่องด้วย
ครับ
conversation ก็คือบทสนทนาการพูดคุย เน้นการพูดคุยแบบผ่าน dialogue ซะมากกว่า
อ๋อ
โดยที่เพลงก็เป็นแค่ในแง่ของบรรยากาศอะไรอย่างนี้ครับ
ฉากเป็นไงบ้างหม่อมน้อยเป็นไงบ้างหม่อมน้อยแห่งฮอลลีวูด
ผมให้ฮอลลีวูดคือเอาจริงๆฉากอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น signature ของ Baz Luhrmann อยู่แล้วนึกออกไหม
เออใช่
แต่สิ่งที่ผมค่อนข้างชอบในครั้งนี้เป็นพิเศษคือวิธีการเล่าเรื่องของเขา มันมีลูกเล่นลีลา
อืม
มันมีอะไรที่มัน
ยังไงบาสเลอร์มานออกมาเต้น b-boy ไม่ใช่ลีลาลีลา
ไม่ใช่ลีลาอย่างนั้นมันเหมือนกับเป็นหนังที่รู้ว่าตัวเองอยู่ในยุคพศไหน
แล้วก็พยายามจะเล่าเรื่องในแบบพศนั้น
ไม่ยุคพศไหนนี่คือพศในการสร้าง
อ๋อพศในการสร้าง
2022
เออเข้าใจเข้าใจ
อะไรอย่างงี้ แต่มันพยายามที่จะเอาเรื่องราวของความเป็นยุคสมัยในแง่ของการตัดต่องาน production ต่างๆนานาที่มันมีมุมมองแบบคนรุ่นใหม่อะนึกออกไหม
เออเออเออ เออเออเออ
แต่เล่าเรื่องของตัวละคร
ที่อยู่ในยุคเก่า
ของคนที่อยู่ในยุคเก่า
เออ
ซึ่งในแง่ของบรรยากาศในแง่ของ production เนี่ยมันก็คือยุคนั้น
ผมมองภาพออกไปแล้ว หมายถึงว่าฉากทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยุคเก่า
อืม อืม
แต่คือการเล่าเรื่องอ่ะเป็นการเล่าเรื่องแบบกระชับฉับไวมีความโฉงเฉงโฉงเฉงใส่ dynamic มุมกล้องเป็นปี 2022
อะไรอย่างนั้นเออเออเออ
เข้าใจใช่ไหม น่าจะอารมณ์ประมาณนี้
เออเออ
นั้น
และมันไม่ได้ไปแบบนึกออกไหมมันไม่ได้ไปเล่าเรื่องในทุกๆมุม
มัน
มีวิธีการเขาเรียกว่าโกง
เข้าใจเข้าใจ
แต่โกงในแบบที่ไม่น่าเกลียดจนเกินไป
จริงๆก็น่าจะใกล้เคียงกับชีวประวัติเอลตันจอห์นนะ
อ่าใช่
Rocketman ก็จะมีความ musical แต่ก็ไม่ได้ musical จ๋า แล้วก็ยังคงเล่าเรื่องแล้วก็มีการ
อือฮึ อ่าฮะ
shift time skip อะไปค่อนข้างแบบไปเยอะอยู่เหมือนกัน
อ่า อ่ะผมนึกออกแล้วถ้าเกิดผมจะให้ส่วนผสมที่คิดว่าน่าจะลงตัวกับการเป็นหนังเรื่องนี้มากที่สุดคืออะไรรู้ไหมมันคือการเอา The Great Gatsby มาเจอกันกับ Straight Outta Compton และมาเจอกับความจริงก็มีความรู้สึกแบบคล้ายๆกับ
เออ
Rocketman อย่างคุณว่าแหละมันคือหนังในแนวทางของการที่เอา 3 ส่วนเนี้ยมาผสมรวมกัน Straight Outta Compton มันก็จะอย่างที่ผมบอกมันก็จะมีอารมณ์แบบหนังของคนที่แบบว่าคนทำมาในยุค 2020 อะไรอย่างเงี้ยส่วนในมุมของ
อืม
Rocketman เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ว่ากันด้วยเรื่องของตัวละครที่ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์นึกออกไหมแล้วมันต้องเล่าเรื่องราวตั้งแต่สมัยเขายังวัยเล็กวัยเด็กจนกระทั่งโตมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไอตัวนี้เป็นนะครับและส่วนอันสุดท้ายที่ผมพูดคือ
อืม
The Great Gatsby ใช่ไหมก็คือแน่นอนครับมันคือวิธีการเล่าเรื่องของ Baz Luhrmann ที่เน้นความเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์
อืมหม่อมน้อยแห่งวงการฮอลลีวูด
อะไรอย่างนั้นน่ะเออนั่นแหละเนี่ยถ้าเกิดใครนึกออก3องค์ประกอบเนี่ยอันเนี้ยคือข้อสรุปของเอลวิสที่มันเป็นนะฮะซึ่งผมอ่ะตอนแรกนะแอบคิดว่าผมอาจจะไม่รู้สึกประทับใจกับหนังเรื่องนี้งงไหม
อื
คืออย่างนี้ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าหนังมันยาวประมาณ2ชั่วโมง40นาทีใช่ป่ะ ถ้าแบ่งเป็น3องค์องค์ที่1อ่ะมันเป็นเหมือนช่วงที่เราเหมือนกับว่าเราต้องพยายามเรียนรู้ educate ไปกับตัวละครในขณะเดียวกัน educate ตัวหนังด้วยเพราะว่าวิธีการที่ผมบอกคือวิธีการบอกเล่ามันค่อนข้างจะไปไวสับฉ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 ับคือเรื่องบางเรื่องอ่ะที่คิดว่าควรจะเล่าก็ไม่เล่าซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นมุมของการเจอกันครั้งแรกระหว่างทอมปาร์เกอร์กับเอลวิสเพสลีย์ในแบบที่เจอกันจังๆแล้วพูดคุยกันอะไรเงี้ยก็ตัดไปแต่ใช้วิธีการเอาบทสนทนาหรือการถูกอ้างอิงใน refer ในบทสนทนามาเป็นตัวเชื่อมแทนมันก็จะตัดบางช่วงบางตอนทิ้งไปเพื่อที่มองในแง่ขององค์ประกอบของหนังอยากจะไปให้มันได้ไวที่สุดได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งมันเลยทำให้ในช่วงเวลาแรกเนี่ยองค์แรกเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาในการปรับตัวอยู่พอสมควรครับเพราะว่าผมก็ยอมรับตรงๆผมก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเอาจริงๆเรามาดูหนัง biography เราก็อยากรู้เว้ยว่าเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมเอลวิสเพสลีย์ถึงได้เทใจที่จะทำงานกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมองในแง่ของบริบทซึ่งถ้าเกิดอันนี้คือเป็นวิธีการคิดย้อนกลับในขณะที่ดูไปนะนึกออกไหมคือหนังมันเล่าเรื่องจังหวะนั้นไปนานพอสมควรแล้วแต่พอเราพยายามคิดเหมือนกับอาจจะไล่ step ในขณะเดียวกันก็คือเรายังตาม step ของหนังไปข้างหน้าเหมือนกันแต่ขณะเดียวกันมันก็จะมีบางช่วงบางตอนที่เราเหมือนกับมันเหมือนกับมันมีการเป็น refer เก็บประเด็นจากช่วงก่อนหน้ามาด้วยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้บางทีเราต้องแบบคิดย้อนหลังนิดนึงพอคิดย้อนหลังเสร็จปุ๊บ ในแง่บริบทช่วงเวลานั้นยุคประมาณ50เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเฮ้ยเหตุผลที่ทำไมเขาไม่เล่าเรื่องของการเจอกันครั้งแรกของทอมปาร์เกอร์กับเอลวิสเพสลีย์แบบจังๆมันอาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือยุคสมัยนั้นในแง่ของการเป็น agent เนี่ยถ้าเกิดคุณมีโปรไฟล์มีบางสิ่งบางอย่างที่มันสามารถสร้างผลลัพธ์แล้วก็พูดง่ายในแง่ผลประโยชน์ในการ benefit ที่มันให้กับทางบริษัทที่เป็นผู้ดูแลเอลวิสในตอนนั้นน่ะแล้วเขาอาจจะให้ได้เพียงพอมันก็อาจจะคุยกันง่ายนึกออกไหมในฐานะที่เอลวิสยังไม่ใช่ star ดังขนาดนั้น
เข้าใจแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นถูกไหมหมายถึงว่าไอ้เรื่องผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เอลวิสมันคิด
ไม่คือตอนนั้นอ่ะมันคุยกันในแบบที่ผมว่าตอนนั้นอันต้องพูดตรงเหมือนกับเอลวิสมันเป็นวัตถุอย่างหนึ่งสำหรับค่ายเพลงที่รับผิดชอบเขาตอนนั้นนึกออกไหม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆกับพวกค่ายเพลงในอดีต
นั่นแหละคือถ้าเกิดพอคนมันเป็นเหมือนกับวัตถุหนึ่งที่เหมือนกับว่าอ่ะกูมีสิทธิ์ในการที่กูจะเป็นเจ้าของมึงนึกออกไหมแล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งเฮ้ยมันมีคนเสนอเงินที่หรืออาจจะให้ผลประโยชน์ที่ดีกว่าอย่างเช่นโอเคในแง่ของค่ายเพลงค่ายนั้นอาจจะยังถือลิขสิทธิ์เพลงอยู่แต่ขณะเดียวกันเมื่อตัวของผู้จัดการอย่างเช่นจัดการคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเสนองานมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณยังไม่มีที่ในการแสดงคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยผมมีพื้นที่นะแล้วผมมีผลประโยชน์ให้คุณนะมันก็ตกลงกันได้ง่ายไงและยุคนั้นนะตีความง่ายๆนะยุค50นะผมว่าความเข้มข้นของวงการดนตรีตอนนั้นมันอาจจะยังไม่หนักเท่าสมัยปัจจุบันนึกออกไหมถ้าเกิดปัจจุบันมาเล่าแบบนี้เอาจริงๆอ่ะแล้วอยู่ดีแบบมึงเชื่อใจกันได้ไงอ่ะอันนี้แล้วไม่เล่าเนี่ยอันนี้อาจจะงงแต่พอย้อนไป50โอเคให้เราเข้าใจบริบทตอนสมัยนั้นนี่คือยุค50
มันก็ประมาณนั้นคนยังไม่รู้เรื่องของอิทธิพลหรือว่าการทำเงินจากสื่อที่มันมากมายขนาดนั้นอ่ะมา
นะครับอันนี้ก็ส่วนที่ผมพูดเอาไว้ทิ้งท้ายก่อนให้คะแนนอีกนิดนึงขณะที่ตอนแรกผมรู้สึกว่าองค์แรกเนี่ยเหมือนกับค่อนข้างจะต้องใช้ ความรู้สึกสมาธิในการเพ่งเล็งกับมันนิดนึงอะไรเงี้ย
สมาธินิดนึง เพราะมันเล่าเยอะ
มันจะเหนื่อยนิดนึง แต่พอเข้าสู่องค์ 2 กับองค์ 3 เนี่ยเรารู้จักเอลวิสเรารู้จักทอมปาร์เกอร์เรารู้จัก
อืม
ครอบครัวของเอลวิสพอสมควรแล้ว
เออ
ตอนหลังจากนั้นพอเข้าองค์ 2 องค์ 3เนี่ยอันนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่พูดง่ายก็ถือว่าให้เห็นยุครุ่งเรืองของเอลวิสซึ่ง 2 และระหว่าง 3 เนี่ยมันก็จะมีช่วงที่ว่าเป็นจุดดิ่งดาวของเอลวิสเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งความจริงชีวิตของเอลวิสเนี่ยมันเหมือนกับนึกออกไหมมันเหมือนกับ
เออเออ มัน roller coaster ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นลงลงมันมีทั้งจุดที่แบบสูงมากๆ แล้วก็มาจุดที่ลงร่วงต่ำมาก แล้วอยู่ดีก็กลับขึ้นมาอะไรเงี้ยมันมีนั่นแหละมันก็คือการเก็บประเด็นที่เราอาจจะเริ่มคุ้นๆเคยๆมากขึ้น เพราะว่ามันมีเริ่มมีสื่อวิดีโอ เริ่มมีภาพคลิปนู่นนี่นั่น ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจากสิ่งที่ผ่านๆมา ซึ่งผลงานของเขาก็ค่อนข้างโด่งดังอะเนาะมันเลยทำให้อ๋อมันอาจจะเป็นเหมือนกับมีจิ๊กซอว์บางส่วนบางอย่างที่ผมอะเคยมีมาก่อนหน้าที่จะดูหนังนึกออกไหม
อืม อืม
มันเลยทำให้ช่วงเวลาองค์2องค์3มันดูได้ง่ายขึ้น เพราะว่าโอเคเฮ้ยเราพอจะเริ่มคุ้นๆไทม์ไลน์ของเอลวิสก่อนที่เราจะรู้จักในหนังแล้วอะแล้วพอมารู้จักตัวตนของเขาในหนังอะมันเหมือนกับว่าเติมชิ้นจิ๊กซอว์ที่บางส่วนที่มันอาจจะหายไปแล้วเราอ๋อเห็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นแล้วว่าเออชีวิตเอลวิสที่มัน roller coaster เนี่ยมันเป็นยังไง ซึ่งเนี่ยแหละเลยทำให้องค์2องค์3เนี่ยพอมันไม่ได้ไปในเน้นในแง่ของ background ตัวละครหนักเท่าองค์แรกเนี่ยมันเล่าได้ง่ายขึ้น flow ขึ้นและขณะเดียวกัน มันก็สามารถเน้นในแง่ emotional ได้หนักขึ้นด้วยเช่นกัน คือมันก็จะไปพูดถึงจุดดิ่งดาวของตัวละคร ความรู้สึกเปล่าเปลี่ยว ความรู้สึกของการโดนโกง โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวว่าโดนโกงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออ มันจะมีการเล่าอะไรแบบนี้ ซึ่ง เออ เฮ้ย มันทำให้เราพอเติมไอเดียเข้าไปเรื่อย เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าชะตากรรมตัวละครของเอลวิสเพรสลีย์หรือเอลวิสเพรสลีย์ตัวจริงของเขาเนี่ย โอ้โห ไอเชี่ยหนักนะเนี่ย
ชีวิตแม่งแย่นะ
ถึงต่อให้ใครจะมองว่าเขาคือซูเปอร์สตาร์เขาคือดาราที่แบบมีผลงานภาพยนตร์ มีผลงานเพลงที่เป็นจดจำมี record คือเรียกว่าทำลายสถิติ
ภาพเป็นยังไงเนี่ยเราไม่รู้แหละแต่
อะไรอย่างนั้นเยอะแยะ
เบื้องหลังนี่คือเศร้ามาก
หนักคือถ้าเกิด
ประมาณนี้
จะเป็นคนซึมเศร้าก็ไม่แปลกอ่ะเอาพูดตรงๆอ่ะ
ครับโอเค
นะฮะ
ให้คะแนนเลยครับ
ให้คะแนนเอลวิสภาพยนตร์เรื่องเอลวิสที่ 9.5 เต็ม 10 นะครับผม
9.5 เต็ม 10 นะ ไปดูกันได้นะฮะบัสเลอร์มานเอลวิสนะ ไม่น่าเชื่อเพื่อนๆผมก็ inbox มาหลายคนบอกว่าไปดูซะ
ว่า มันดีจริงๆมันดีจริงๆ
แนะนำให้ไปดูที
คือ
ตึงดึง
ดึงจึง
ตึงดึง
<laughs> สักหน่อยสักหน่อย
แล้วหน่อยอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวอีกนิดนึงก่อนจบผมจะพูดอย่างนี้นะออสตินบัตเลอร์กับทอมแฮงค์นะ ถ้าไม่มี 2 คนนี้ติดรางวัลออสการ์ปีหน้าเนี่ยมีเรื่อง
มีเรื่องไงนะ
มีเรื่องคือตอนแรกผมยังคิดนะทอมแฮงค์โอเคทอมแฮงค์ชื่อของทอมแฮงค์แม่งดีอยู่แล้วเว้ยคือถ้าเกิดจะได้ชิงออสการ์ก็ไม่แปลกปะวะก็ไม่แปลกใช่แต่พอดูการแสดงในเรื่องอะเราพบว่าเฮ้ยมันเป็นไม่กี่ครั้งที่เรารู้สึกเราเกลียดทอมแฮงค์อะนึกออกไหม
อืม
ด้วยความที่ทอมแฮงค์อะคือ character ตัวละครของเขาอะหลายๆ ครั้งอะมันจะเป็นภาพจำผู้ชายแสนดีน่ารักมีความอบอุ่นอะไรอย่างนี้ แต่เรื่องนี้คือมึงขุดความอำมหิตแบบ
ไม่ ไม่ใช่เลย
คือกูลืมทอมแฮงค์สมัยที่กูโตมาเลยอะส่วนออสตินบัตเลอร์เนี่ยอยากให้ชิงเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าคือมันเล่นยากมากกับการเป็น เอลวิสนะนึกออกไหม
อืมอืม
ตัวละครอย่าว่าแต่เราโตไม่ทันเลยคือเราอย่างน้อยมันต้องมีภาพจำอะไรบางอย่างกับเอลวิสนึกออกไหม character จำที่มันแบบมันเด่นมากๆแล้วคนที่จะต้องมาเล่นเป็นบทตัวละครเนี่ยคือในแง่ของโอเคนักแสดงดาวรุ่งอ่ะอันเนี้ยก็ถือว่าพื้นฐานการแสดงก็ดีอยู่แล้ว
เออ เออ
แต่กับการที่ต้องเล่นบทตัวละครที่ยากมากๆแล้วต้องเล่นด้วยแบบคือ
หลายๆมิตินะ
เราต้องดึงตัวเองไปเป็นเอลวิสอะถึงจุดหนึ่งอะไรไหมเหมือนผมดู Elvis Presley กลับมาเล่นหนังอะเหมือนกับอยู่ดีๆแบบ
เออ
คือนักแสดงอะหน้าตาเนี่ยเอาจริงๆถามว่าเหมือนกันเป๊ะไหมไม่เหมือนเว้ย
ไม่เหมือนเป๊ะ
ไม่เหมือนเป๊ะ
แต่ใกล้เคียงกันใกล้เคียง
แต่วิธีการแสดงออกวิธีการขับร้องวิธีการแสดง performance บนเวทีเนี่ยแม่งมีช่วงหนึ่งเหมือนกับกูแบบเหมือนแบบกูตาพร่ามัวแล้วเหมือนกูเห็นเอลวิสอยู่บนจอก็ให้คะแนนที่ 9.5 เต็ม 10 ไปดู
9.5 เต็ม10
กันได้เลย
ไปขอท่าเอลวิสหน่อยตอนไปดูดึงดึง
โคตรดี
เดินเข้าโรงหนังขอเดินแบบเอลวิสเลย
แม่ขอซื้อตัวด้วย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเหนื่อยวะ
เหนื่อยว่ะ
เอาจริงๆนะเมื่อกี้ผมพอผมโยกไปเมื่อกี้สักสองอึกเนี่ยผมเข้าใจแล้วว่าไอ้เหี้ยมึงเหนื่อยแค่ไหนออสตินบัตเลอร์เนี่ยต้องเล่นแบบเนี้ย ไอ้สัสโคตรเหวี่ยงอะ
เออ เฮ้ยเขาเอาจริงไง
Walking through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail.